กับสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายการนอนของนกเขาใหญ่ นกมงคลนกแปลกให้ดูนะครับว่านอนยังไง นกตัวนี้ผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับไล่ใหม่ ที่แรกผมว่าจะปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยไปสู่ธรรมชาติแล้ว แต่ว่าผมลองเอามาขังดูนะครับ ลองเอามาขังดูว่า สังเกตดูว่าลักษณะตอนเราจับอยู่ในพะเนียดนะครับ ตอนต่อไล่ใหม่ เรายังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เอามาเป็นแนวทางให้ FC นะครับ มือใหม่ เวลาไปต่อนก อย่าเพิ่งปล่อยนกนะครับ เวลาต่อไล่ใหม่ จะดีไม่ดีลองเอามาขังไว้ในว่านก่อนสัก 2-3 วัน ถ้าว่าสังเกตดูรอบตัวนกให้ดีมั่นใจก่อน เดี๋ยวเราจะเสียของดีไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพลาดของดีไปนะครับ ตอนนี้ที่แรกผมนึกว่าจะปล่อยต่อนะครับ รู้จากหัว แต่ว่าเป็นนกแบกนะครับ อันนี้เป็นขนบัวขึ้นมานะครับที่หัว เป็นนกตาสวดนะครับ เป็นนกป่าร้อยนะครับตัวนี้ ดูจากลักษณะผมคิดว่าน่าจะเป็นนกมงคลหรือนกต่อหมานตัวนี้นะครับ ตามตำราผม ลายคอสวยงามนะครับ เป็นอกสวดใหญ่ สิ่งที่ว่าแปลกนะครับ ตัวนี้เป็นนกตาสวด เพิ่งได้วันนี้นะครับตัวนี้ ผมก็เลยขังไว้สัก 2-3 วัน ทีนี้ผมมาสังเกตดูก่อนนอนอีก ผมก็เลยเจอของดีนะครับ อันนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยนกเปียกสาดมา ผมไม่ได้เอานกเข้านะครับ ฝนตก เลยก็เลยหางยังเปียก ทีนี้มาดูความแปลกนะครับ คือก้านปีกนะครับ ที่ขอบมันเป็นสีทองนะครับ เห็นไหมครับ คือหายากนะครับ ก้านปีกของนกก้านหางก้านปีกจะเป็นสีทองนะครับ ทั้งสองผังนะครับ เป็นสีทอง คือไม่มีนะครับ หายากนกที่มีก้านหางสีทอง นี่นะครับ เป็นก้านหางสีทองเลยนะครับ สีทองเหลืองเลย ทั้งสองด้านนะครับ ปีกทั้งสองด้านเลยนะครับวันนี้นกเปียกหน่อยนะครับ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูใหม่ตอนกลางวันนะครับ เป็นก้านปีกของปีกนกนะครับ จะเป็นสีทอง น่าจะเป็นนกมงคลหรือนกหมานอีกแบบนะครับ ที่มีก้านหางสีทองนะครับ ส่วนที่หัวนั้น น่าจะ หลุดอะไรสักอย่างหรือ หลุดออกจากกรงเขาก็ไม่แน่นะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่านกเขาปล่อยไหมก็เลยลองเลี้ยงดูเห็น มีความแปลกทีนี้นะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อน อันนี้ไม่รู้ว่าหล่นอะไรเป็นขนวัวขึ้นมาแต่ไม่แตกนะหัวไม่แตกมีแต่ขน ร่วงแล้วก็เกิดใหม่นะครับ เพื่อนๆเคยเห็นนกเสือซ่อนเล็บไหมครับ ตัวนี้เจ้าหลอกวัวโจมนะครับ เป็นนกมงคลนะครับ ปีกหุ้มหลัง เป็นนกเจ้าหลอกวัวโจม ผมมีตัวหนึ่งนะครับเสือซ่อนเล็บเวลานอนหันหน้าเข้าหน้าประตูห้องนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเจ้าเสือซ่อนเล็บหรือเจ้าหมอมจันนะครับ ครับตัวนี้แหละนะครับเป็นเสือซ่อนเล็บ อันนี้ตกใจผมนะครับก็เลยไม่เห็น ปกตินอนจะหันหน้าเข้าประตูห้องนะครับตัวนี้ ที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ปกตินอน เล็บนิ้วนางนะครับ จะมาอยู่ฝั่ง ขึ้นบนนะครับ นิ้วกลางกับนิ้วชี้จะทับนะครับทุกครั้งก่อนนอน อันนี้ผมถ่ายไม่ทันนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางจะทับนิ้วนางไว้ ข้างเดียวนะครับตอนนอน เป็นนกเสือซ่อนเล็บนะครับ ที่มีของดี อันนี้เป็นเจ้าหม่อมจันนะครับ ถ่ายให้ดู เป็นนกใหม่นะครับตัวนี้ประมาณเข้าเดือนแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้ชมเผื่อเป็นแนวทาง เวลานกนอนต้องไปสังเกตนะครับเพื่อนๆสังเกตว่า นิ้วของนกเราเป็นเสือซ่อนเล็บไหมนะครับ หรือว่านอนยังไงนะครับ อันนี้เป็น นก หนึ่งกุ๊กนะครับตัวนี้ หนึ่งกุ๊ก ที่มีกำไรในคอเป็นนกใหม่นะครับขนยังร่วง นะครับนกใหม่เพิ่งจะเข้าเรือน ตัวนี้เป็นคูอ่างด้วยนะครับตัวนี้คูอ่าง56ครับ คลิปนี้เผื่อจะเป็นแนวทางประโยชน์นะครับการสังเกตนกนอนนะครับ ว่าสังเกตนิ้วเท้าของนกด้วยนะครับ ว่าทับกันไหมนะครับ ถ้าทับกันก็เรียกเสือซ่อนเล็บนะครับ วันนี้ผมถ่ายไม่ทันเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับกับสวัสดีครับผม